ท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้หน่อยนะค่ำคืนของคืนวันอังคารที่ 7 ธันวาคม เริ่มต้นที่กลุ่ม A ท่านผู้ชมนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงท่านผู้ชมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับบรูชสรุปปารีสสามารถเอาชนะไปได้ 4-1 ท่านผู้ชมนะฮะ แอร์เบไลป์ซิกคู่ที่ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ท่านผู้ชมนะฮะเรือใบสีฟ้า สรุปสุดท้ายเนี่ยไลป์ซิกสามารถเอาชนะไปได้2-1 แต่สรุปผลตารางหน่อยท่านผู้ชม สรุปผลตารางแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ใช่ไหมแต่ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะ อยู่อันดับหนึ่งอันดับที่ 2 ก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงก็ผ่านเข้ารอบไปทั้ง 2 ทีม ส่วนกลุ่มที่ 2 กลุ่ม B ท่านผู้ชมนะฮะก็มีลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ปอร์โตมิลานก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งเลยล่ะทีเดียว เริ่มต้นกันที่ปอร์โตเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปต้านไม่อยู่ ต้านแอตเลติโกมาดริดไม่อยู่แพ้ไป1-3ท่านผู้ชม ต่อมานี่คู่ไฮไลท์ของผมเลยนะ มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็จัดการแบบ rotation จัดการแบบ rotation ท่านผู้ชมนะฮะเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูก็เป็นอลิสันกองหลัง 2 ตัวก็ให้นาธานฟิลิป แล้วก็โกนาเต้ยืนค้ำหลังอยู่ แบ็คขวาเนี่ยเป็นเนโกวิลเลียม แบ็คซ้ายเป็นซิมิการ์ดตรงกลางเนี่ยเป็นไทแคนมอร์ตัน อ็อกเล็กแชมเบอร์เลน มินามิโนะ ส่วนกองหน้าท่านผู้ชม โมฮัมเหม็ดซาลาซาดิโอมาเน่หน้าอีกตัวหนึ่งลืมเขาเสียไม่ได้ มหาเทพดีวอกโอริกี้ท่านผู้ชมนะฮะ สุดท้ายลิเวอร์พูลก็สามารถไปเอาชัยชนะจากบ้านมิลานกลับมาได้ ชนะไป2-1 สรุปตารางคะแนนกลุ่มนี้ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย แข่ง 6 นัด ชนะเป็น 6 นัด ทั้งหมดท่านผู้ชมก็สร้างประวัติศาสตร์ ชนะ 6 นัดรวดนะ เฉพาะว่าทีมอังกฤษนะ สามารถชนะ 6 นัดรวดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนำที่ 1 ของกลุ่มที่ 2 ก็คือแอตเลติโกมาดริดส่วนกลุ่ม C กลุ่ม C ท่านผู้ชมก็เตะกันเหมือนกันอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมท่านผู้ชมก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะสุดท้ายก็เอาชัยชนะไป4-2 นะครับแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมอย่างเบซิกตัสก็เอาชนะไป5-0 สรุปผลตารางคะแนนกลุ่ม C หน่อยว่าใครได้เข้ารอบที่ 1 คืออาแจ็กซ์ที่ 2 คือสปอร์ติ้งลิสบอนท่านผู้ชมนะฮะกลุ่ม D ต่อกันเลยชัคเตอร์โดเนตเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชอร์ลีฟท่านผู้ชม สุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้เสมอไป1-1 แล้วก็เลอันมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานยอดทีมจากอิตาลีก็เอาชนะไป2-0 สรุปตารางกลุ่ม D ก็เป็นเลอันมาดริดอันดับ 1 อินเตอร์มิลานอันดับที่ 2 ค่ำคืนนี้ก็ต้องรอดูกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G กลุ่ม H ท่านผู้ชม ผลจะสรุปกันอย่างไร เอาประมาณนี้แต่ก็ขอ ชื่นชมและก็เชียร์ลิเวอร์พูลเพราะว่าผมเป็นแฟนหงแดงอยู่แล้ว You will never walk alone ขอบคุณครับ